ขอให้มีหลักธรรมหลักวินัยติดเนื้อติดตัว ไปที่ไหนอย่าเลื่อนเล่อเผลอสติ สติสัมปชัญญะให้ติดกับตัวการภาวนาของทุกท่านขอให้ยึดหลักใจไว้ให้ดีผมพระผมดำเนินมาแล้ว ได้ผลเป็นที่พอใจจึงกล้ามาสอนหมู่เพื่อน สติสำคัญมากเอานี่เลยนะเป็นพื้นฐาน เราภาวนา ทำบทใดก็ตามสติกับ คำภาวนาจะให้ห่างกัน อย่าไปเสียดายอารมณ์นั้นอารมณ์นี้กิเลสมันผลักดันออกมา ขัดมาแย้งอยู่นั่นล่ะให้คิดตามเรื่องของกิเลสมันมีกำลังมากหรือไม่ดี ปัด คำบริกรรมของเราออก จาก ใจ สติปัดทิ้งลงเหวลงบ่อไป มีแต่ความอยากคิดอยากปรุงอยากแต่งตามอารมณ์ของกิเลสที่มันรุนแรง เปิดทางของกิเลสโดยถ่ายเดียวโล่งไปหมดนั่นแหละคือไฟนรกเผาใจในขณะนั้น นี่แหละให้สู้กันตรงนี้นะ มันจะอยากคิดอยากปรุงเรื่องอะไรความอยากนี้คือภัยให้ว่างั้นเลย การต่อสู้ความอยากคิดอยากปรุงนี้ คือการรบกัน จะเอาชัยชนะกัน ไม่ยอมให้คิด ต้องเอากันอย่างนั้นไม่เสียดายความคิด เราคิดมาตั้งแต่วันเกิดทีนี้เราจะมาปฏิบัติยังมาเสียดายความคิดอันเป็นเรื่องเลวทราม ส้วมฐานของกิเลสอยู่แล้วเราจะเป็นส้วมเป็นฐานเรื่อยไป หาอรรถหาธรรมมาครองใจไม่ได้นะ ให้พากันตั้งอกตั้งใจจริงๆนะ ให้อยู่กับคำมากบคำบริกรรมใครชอบ คำบริกรรมคำไหนให้ติดแนบกับคำบริกรรมคำนั้นคำบริกรรมนั้นติดแนบกับใจสติติดแนบกับคำบริกรรม สามพระองค์นี้ให้อยู่ด้วยกัน เราอย่าหวังเอาอะไรเอานี้ก่อนเบื้องต้นขอให้จิตได้รับความสงบ จากความฟุ้งซ่านที่กิเลสลากถูไปไม่มีวันอิ่มพอจะฟุ้งซ่านตลอดไป ถ้าเราไม่หักห้ามด้วยธรรมคือความภาคเพียรสติธรรมปัญญาธรรมวิริยะวิริยะธรรม ขันติธรรมอดทน มันอยากจะคิดขนาดไหนให้ห้าม เพราะรู้แล้วว่ามันเป็นภัย ทำเห็นภัยต่อสิ่งเหล่านี้ เรายังจะเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นคุณยังคิดยังอ่านตามมันอยากคิดอยากอ่านอยู่แล้วนั่นล่ะเราเป็นข้าศึก ต่อธรรมเป็นข้าศึกต่อตัวเอง จะไม่เกิดผลเกิดประโยชน์ภาวนาวันไหนก็สู้กิเลสความอยากคิดอยากปรุงไม่ได้มันลากไปห้าทวีปห้าทวีปอย่างนี้ตลอดไปใช้ไม่ได้เลยนะ ไม่เข้าท่าเข้าทีกับผู้มาตั้งใจมาปฏิบัติเพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน เอาให้จริงให้จังนะ เวลาเด็ดให้เด็ดเลย อย่าอ่อนแอท้อแท้ ถึงคราวเด็ดเด็ดเช่นอย่างเราจะตั้งใจภาวนา ปักจิตลงไปเลย ให้สติติดแนบอยู่กับนั้นแล้วกิเลสจะไม่ผลักดันออกมาไป กว้านเอาฟืนเอาไฟมาเผาตัวเองกิเลสออกจากใจนะ มันผลักมันมันผลักดันออกมาให้อยากคิดอยากปรุงคืออวิชชาปัจจยานั่นแหละ พาให้อยากคิดอยากปรุงออกมาแต่ก่อนเราไม่รู้นะ มีแต่ความอยากคิดอยากปรุงมันออกมาจากอะไรไม่มีทางแล้วเวลาจิตมันตะล่อมเข้ามาตะล่อมเข้ามามันก็เห็นแต่อวิชชา ที่มันคิดออกมาจากนั้นอ๋อตรงนี้ตรงป้อนเหยื่อให้ สังขารทำงานเป็นสมุทัยขึ้นไปไม่มีสิ้นสุดออกจากตัวนี้เองนั่น มันจับได้แล้วเพราะฉะนั้นจึงปักลงไป เอาธรรมเข้า ลบล้างหรือบีบบังคับกันด้วยความมีสติในเวลาภาวนา ผู้ตั้งต้น เบื้องต้นให้เอานี่แหละเป็นกอไก่กอกาติดแนบกับจิตรู้อะไรไม่รู้อะไรก็ตามขออย่าให้เผลอ จากจิตด้วย สติ คำบริกรรมให้ติดไว้เสมอและต่อไปไม่นานใจนี้จะค่อยสงบจะค่อยเย็นลงไปสงบลงไปความผลักดันของกิเลสที่พาให้คิดต่างๆก็เบาลงเบาลงนี่ นี่ทำมาแล้วนะอืมไม่ใช่ธรรมดา ต้องเอาสละเป็นสละตายจริงๆซัดกันเลยไม่ให้เผลอ คิดดูที่ตั้งต้น ที่แรกนี่แหละคำสัตย์คำจริงเหมือนว่าระฆังดังเป่งนี่นักมวยฟัดกันเลย อันนี้ก็ระฆังดังเป่งคือ สัจจะความจริงของเราลงจุดแล้วนะว่างั้นพอว่างั้นเอาเลย ก่อนที่จะมาไปลงจุดนี้คือเราได้ไข้ควรถึงเรื่องจิตเราเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อม มาเป็นปีกว่า อ๋อมันเสื่อมตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ปีนี้ฟาดเดือนเมษาปีหน้า นานเท่าไหร่นี่แหละตกนรกทั้งเป็น ไม่แหทุกแสนสาหัสนะเพราะงั้นจึงเข็ดจึงหลาบ เรื่องจิตเสื่อมนี่ทุกข์มากยิ่งกว่าจิตไม่เป็นอะไร ซึ่งเราไม่เคยได้อบรมมาแต่ก่อนไม่รู้เรื่องรู้ราวมันก็ธรรมดามันแต่จิตได้หลักได้เกณฑ์มีความสมาผ่าเผยมีคุณค่าขึ้นมาในใจ สงบร่มเย็นอยู่ไหนเย็นหมดเย็นหมดแล้วมาเสื่อม เพราะเราไม่เคยเราไม่รู้จักวิธี รักษานั่นสิมันถึงได้เสื่อม ทำยังไงทำยังไง มันเจริญขึ้นมาแทบเป็นแทบตายเลยสิบสี่สิบห้าวัน ค่อยเจริญขึ้นไปเจริญขึ้นไป ไปอยู่นั่นถึงถึงจุดที่มันจะลดตัวมันไปอยู่นั่นแหละ ไปอยู่ได้สองคืนสามคืนที่นี่ พอเคลื่อนที่นี้ลงเลยนะ ทำยังไงก็ไม่อยู่ห้ามยังไงก็ไม่อยู่ลงต่อหน้าต่อตาจนสุดขีดยังเหลือแต่อีตาบัว หมดค่าหมดราคาพยายามใสขึ้นมาอีก อย่างนี้อย่างนี้เรื่อยมาจนปี ปีกว่ามันก็เกิดความสงสัย นี่มันอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ใช้คำบริกรรมกำหนดจิตเฉยๆมันอาจมีทางเผลอไปได้จิตใจจึงเสื่อมได้อย่างนี้ทั้งๆที่เราตั้งใจ เวลาภาวนาก็ตั้งใจ ด้วยสติแต่สติไม่ ไม่มีคำบริกรรมผูกมัดกันนี้มันเผลอได้จริงๆนะ เพราะงั้นจึงมาวินิจฉัยคราวนี้ นี่มันที่มันเสื่อมนี้ก็ปงเป็นเพราะ เราขาดคำบริกรรมนะมาพิจารณาวินิจฉัยตัวเอง ทีนี้เราจะเอาคำบริกรรมให้ติดแนบกับใจเลย มีสติบังคับกับคำบริกรรมไว้ไม่ให้เผลอ อ่ะเอามันจะเป็นอย่างไรจะทดสอบจะดูกันตรงนี้ว่างั้นนะ อันนี้เรายังไม่เคยทำแบบ ถึงไหนถึงกัน แบบที่ว่าเอาจริงเอาจัง ให้มีสติติดแนบตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ นี่เราจะทำอย่างนั้นว่างั้น เพราะทำอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ผลอย่างนี้ละเอาพินิจฉัยใจลงลงลงกันได้ละทีนี้เอาอย่างนี้แน่นอน นี่จึงเทียบกับเหมือนกับว่าระฆังเป่งแล้วเอาเลย เอาหน้าที่นี่นั่นแหละนะ พอพอว่าเอาสติจะเผลอไปไว้อะไรที่นี่ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเนี่ยเรียกว่าขึ้นต่อยบนเวทีแล้ว นี่เหมือนหนึ่งว่าระฆังดังเป่งแล้วมันก็ซัดกันเลยอันนี้พอระฆังดังเป่งคือสัญญาลงจุด แล้วที่นี่สติจับปุ๊บเลย ไม่ให้เผลอ ตั้งแต่ตื่นนอน เอาไม่ให้เผลอจริงๆนี่ จับอยู่ตลอดเวลานี่เป็นทุกข์มากนะ ทุกข์มากที่สุดทุกข์ก็ไม่ถอย ตั้งสติพุทโธพุทโธอยู่กับนั้นไม่ให้เผลอให้ติดกันตลอดตลอด เคลื่อนไหวไปมาที่ไหนไม่ถือเป็นงานสำคัญยิ่งกว่า ไม่ให้เผลอกับคำบริกรรม นี่แหละไปบิณฑบาตก็ก้าวไปแต่แข้งแต่ขาเขาอะไรมาใส่พุทโธไม่ ไม่ได้ปล่อยเลยเอามีอะไรใส่ก็รับไปรับไปแต่พุทโธกับ คำ สตินี่ติดแนบติดแนบ ไม่นานนักนะ คือเอาจริงเอาจังไม่เผลอจริงๆจนกระทั่งหลับเลย นี่จึงว่าทุกข์มากนะการตั้งสติ แบบเอาจริงเอาจังถึงขนาดที่ว่าระฆังดังเป่งนี่เรียกว่าเป็นคำสัตย์ความจริงต่อยก็ยัง ถึงพริกถึงขิงจิตนี่จะเผลอไปไม่ได้ว่างั้นเลย เพราะว่าเอาละบางกับที่นี่ตั้งแต่นี้ไม่เผลอแล้วว่า ใส่กัน ไม่หลายวันนะ แล้วที่นี่ จิต มันก็ค่อยค่อยสงบ ค่อยสงบสิ่งที่ผลักดันคือความคิดปรุงของ กิเลสที่มันเคยตัวมันผลักดันออกมาจากที่เรื่องนั้นนี้เราบังคับมาอยู่แล้วนี่ เราไม่ยอมให้มันออกเลยนะความคิดเหล่านั้นไม่ให้ออก ให้มีแต่คำว่าพุทโธออกอย่างเดียวพุทโธเป็นคำบริกรรมเป็นธรรม ไม่ใช่กิเลสกับสติติดแนบไปนี่สุดท้ายอันนั้นมันความผลักดันอันนั้นก็ค่อยเบาลงเบาลงพุทโธก็โล่งขึ้นโล่งขึ้น โล่งขึ้นเรื่อยที่นี่ก็โล่งไปเลยนะ นี่อันหนึ่งนะ เวลาจิต พุทโธกับคำบริกรรมติดแนบกันไม่หยุดไม่ถอยไม่มีเวลาปล่อยวางกันเลยไม่มีวรรคมีตอน อันนี้เข้าไปจิตก็สงบลงสงบลงละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป จนกระทั่งที่นี่ว่า คำว่าบริคำบริกรรมพุทโธจิตมันลงความละเอียดเต็มเหนี่ยวแล้ว บริกรรมคำว่าพุทโธไม่ได้เลยนะหมด นี่มันเป็นเอง นึกยังไงก็ไม่มีเหลือแต่ความรู้ที่ละเอียด นึกคำบริกรรมไม่ได้เลยงงเจ้าของ อ้าวมันเป็นยังไงอย่างนี้ไม่งงก็ไม่ให้เผลอนะเนี่ย มันเป็นยังไงที่นี่ แต่ก่อนคำบริกรรมกำหนดบริกรรมได้บัดนี้ทำไมมันบริกรรมไม่ได้ทั้งๆที่ไม่เผลอแต่นึกเป็นคำบริกรรมไม่มีเลย นี่ตัดสินเจ้าของอีกว่าอ้าว ถึงไม่มีก็ตามคำบริกรรมความรู้มีอยู่เอาสติจับกับความรู้เลยอ้าวมันจะเป็นไหนให้รู้กัน สติจับไม่เผลอเช่นเดียวกับเรา บริกรรมมันแหละให้สติจับไว้นั่น แล้วนี่ เวลาสติจับอยู่กับ จิตที่มันละเอียดแล้ว นั่นแล้ว แล้วพอได้จังหวะ โอ้นี่มันสงบนะนั่นนะ คือมันสงบ บริกรรมไม่ได้เลยทั้งๆที่ไม่เผลอไปไปยังอื่นอย่างไรล่ะแต่บริกรรมไม่ได้เห็นชัดเจน เอาเอาให้สติอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นยังไงบ้าง สติทีนี้พอได้จังหวะมันก็ค่อยคลี่คลายออกมาเพราะเราไม่เผลอมันตามกันได้ทุกอย่าง พอคลี่คลายมาเอาบริกรรมทดลองดูพอนึกบริกรรมได้ได้ได้เอาเลยนั่นแหละเข้าเลยเอาอีก ทีนี้ก็บริกรรมได้อีกนะ มันถอยออกมาแล้วได้อีกเมื่อทีนี้เวลามันได้จังหวะมันก็ลงอีกแบบเก่าทีนี้รู้จักวิธีปฏิบัติแล้วเอาลงอย่างนั้นก็ให้มีสติจ่อ นี่แหละไม่นานจิตก็ค่อย ตั้งรากตั้งฐานขึ้นได้ทีนี้จิต เลื่อนขึ้นไปละเอียดขึ้นไปจนกระทั่งถึงที่มันเคย ได้นั้นแล้วมันเสื่อม เอาที่นี่เอา มันเสื่อมก็ให้เสื่อมไปคำว่าพุทโธกับ ใจนี้จะไม่เสื่อมจากกันสติไม่เสื่อมจากกันอันนั้นจะเสื่อมไปไหนเสื่อมเพราะเราเคย อิจนาลาใจเลยทุกข์ทรมานกับมันมาแล้วไม่อยากให้เสื่อมเท่าไหร่มันก็เสื่อมต่อหน้าต่อตาเอาจะเสื่อมก็ให้เสื่อมไปเจริญก็ให้รู้กัน เสื่อมก็ให้รู้กันแต่พุทโธนี่จะไม่ยอม ให้ให้เสื่อมให้ขาดจาก เป็นคำบริกรรมนี้เลยไปเรื่อย เรื่อยเลยพอไปถึงขั้นที่มันเคย เคยขึ้นแล้วมันจะลง มันเคยธรรมดามันถึงแล้วมันต้องลง พอไปถึงแล้วนะปล่อยเลยเอาลงก็ลงแต่คำบริกรรมพุทโธนี้จะไม่ยอมปล่อยติดแนบเลยพอไปถึงนั้นแล้วมันเลยไม่ลงนะ มันคง มันหนาแน่นอยู่นั้นเอาเอาอยู่กับนั้นอีกเอามันจะไปไหนก็ไป พุทโธนี้จะไม่ปล่อยเมื่อบริกรรมได้อยู่แล้วไม่ปล่อย อันนี้มันก็ค่อยหนาแน่นขึ้นที่ไม่ไม่เสื่อมอีกนะ ที่มันก็เจริญขึ้นสิบสี่สิบห้าวันถึงขึ้นเป็นถึงขั้นนั้นแล้วอยู่ได้สองสามวันลงเลยลงเลยไม่ลง ไม่ลงเอาปล่อยมันจะไปไหนไปพุทโธไม่ปล่อย ขึ้นไปก็ค่อยหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นจนจับได้ที่นี่มันไม่ลงที่นี่มีแต่ขึ้นเรื่อยละเอียดเรื่อยอ๋อ นี่จิตเรานี่เสื่อมเพราะขาดคำบริกรรมจริงๆนั่นนะจับได้ เนี่ยซัดแล้วจนกระทั่งจิตนี่เป็น แท่งแห่งความรู้เด่นอยู่กับนี้ แล้วที่นี่เอาสติจับไว้กับความรู้ บริกรรมมันละเอียดมาก เมื่อมันพอบริกรรมพอบริกรรมแล้วอยู่ย่างบริกรรมนะที่เมื่อมันเข้าถึงขั้นละเอียดไม่รวมมันก็ละเอียด นั่น ความรู้เนี่ยมันละเอียดให้อยู่กับนั้นสติติดอยู่กับนั้น ต่อไปนั้นก็ก้าวขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยแหละนี่แหละวิธีตั้งจิตให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้ผมทำมาเป็นแบบฉบับแล้วนะ หายสงสัย จิตผมตั้งขึ้นได้เพราะอันนี้เอง ไม่เสื่อมอีกเลย จากนั้นก็ คือไปไปรับพ่อแม่ครูอาจารย์มาจาก นักธาตุพนมท่านไปเผาศพพ่อแม่ครูอาจารย์เสากลับมาก็มาด้วยกัน พอมาได้หมดภาระแล้วทีนี้เอาละที่นี่หมดภาระ ไปอย่างนั้นก็ไม่ได้ถอยนะคำบริกรรมถอยเมื่อไหร่ พอกลับมาแล้วหมดภาระที่นี่เอาจะเอาให้เต็มเหนียวฟาดกันเลยนั่งหามรุ่งหามค่ำนะที่นี่ พอกลับมายังไม่ได้เข้าพรรษานะ นั่งหามรุ่งหามค่ำได้เลยทีเดียว นี่จิตแสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลา นั่งตลอดรุ่งนี่ทุกคืนไม่มีพลาดเลยนะเป็นแต่เพียงว่าลงช้าหรือเร็วต่างกัน ถ้าวันไหน ปัญญาพิจารณาไม่ค่อยคล่องตัวนักอันนี้วันนั้นทรมานร่างกายมากนะ ถ้าวันไหนปัญญาจับติดสติปัญญาจับติดจับติดจิตลงผึ่งเลยอย่างนั้น พอถึงสว่างแล้วลุกไปได้เลย ทั้งๆทที่เวลาเท่ากัน คือนั่งต้องเอาสว่าง เป็นเกณฑ์ไม่เป็นวันใหม่ซะก่อนจะลุกขึ้นไม่ได้นะบังคับเจ้าของก็บังคับแบบนี้ มีข้อยกเว้นข้อเดียว คือนั่งอยู่ในระยะนั้นก็อยู่กับครูอาจารย์กับพระกับเณรบ้านนามนเราไม่ลืมพรรษาที่สิบ เป็นพรรษาที่ผมหนักมากที่สุดทั้งทางร่างกายและจิตใจ จิตใจก็ทรมานอย่างหนักกายก็ทรมานอย่างหนัก ลงได้ทุกคืน นี่ก็คือสลัดตายนั่นเองมันถึงลงได้มันจะเจ็บจะปวดขนาดไหนเอา ไล่เบี้ยกันลงไปเลย มันเจ็บตรงไหนมากมันสมมติว่า มันเจ็บเข่า ว่าเจ็บเข่ามันเจ็บหนังหรือเจ็บเนื้อถ้าว่าเจ็บหนัง มาหนังเป็นทุกข์ เวลาหนังเป็นเป็นทุกข์เวลาคนตายแล้วหนังมีอยู่ไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นเป็นทุกข์เนื้อเป็นทุกข์คนตายแล้วเนื้อก็มีอยู่เผาไฟไม่เห็นเป็นอะไรจนกระทั่งกระดูกตับไตไส้พุงสกลกายย้อนหน้าย้อนหลังด้วยสติปัญญาหมุนติ้วติ้วนะเวลาทุกข์มากนี่เราอยู่เฉยๆไม่ได้นะ สติปัญญาต้องหมุนติ้วติ้วจะไปทนเฉยๆไม่ได้นะ มันหนักมากเท่าไหร่สติปัญญายิ่งหมุนตลอดเลยเดี๋ยวมันได้จังหวะดีมันก็ลงผึ่งเลย นี่พอลงนี่มันว่างหมดเลยอัศจรรย์เหลือแต่ความปรากฏ ความปรากฏนั้นละเอียดสุดขีดนั่นล่ะ เด่นแล้วทีนี้จ้าแล้ว พอได้สักขีพยานวันนี้แล้ววันหลังยิ่งกล้าหาญใหญ่เลยเอามันจะเป็นอะไรเป็นอะไรก็เป็นนี่สักขีพยานเราได้แล้วมันยิ่งหนักแน่นซัดลงไป นั่งเก้าคืนสิบคืนแต่ไม่เว้นแต่แต่แต่ไม่ติดกันเว้นสองคืนบ้างสามคืนบ้าง นั่นละผมตั้งหลักได้ <coughs> จิตใจแน่นหนามันคงปึงปึงเลยเจ้านะ <coughs> นี่การฝึกหัดตนเองต้องมีความจริงใจต่อตนอย่าทำล้อหล่อแหล่นะถึงวันตายก็ล้อแหละอยู่อย่างนี้เพราะความล้อแหละไม่สร้างสาระคุณอะไรให้เราเลยต้องเป็นความจริงจังเท่านั้นที่จะสร้างสาระคุณให้นะ วันนี้ก็ล้อแหละวันหน้าก็แบบเก่าแบบเก่าก็เป็นทางของกิเลสเดินด้วยความล้อแหละล้อแหละ ในทางความเพียรแต่เข้มแข็งทางกิเลสไปโดยลำดับอย่างนั้นแหละจะไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจวิธีการบำเพ็ญก็ได้สอนแล้วนี่สอนอย่างไม่ผิดไม่พลาดซะด้วยแม่นยำ เป็นที่แน่ใจเราได้ผลมาแล้วอย่างนี้ จากความจริงใจของเรา แล้วก้าวขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึงขั้นสมาธิที่นี่เอาอยู่ที่ไหนอยู่ได้เลย